มอบความรักด้วยสุขภาพที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ วันนี้ก็เป๋นวันวาเลนไทน์นะเจ้า หลายๆ คนก็เตรียมเอาช็อกโกแลต เอาเค้ก เอาคุกกี้ไปมอบหื้อกั๋นนะคะ เภสัชเฌอเอมขอเปลี่ยนเทคนิคนิดนึงนะคะ ตี้ว่าจะมอบสุขภาพหื้อดีมากขึ้นกว่าเดิมนะเจ้า อันดับตี้นึ่งนะคะ เค้กเป๋นคาร์โบไฮเดรตแม่นก่อ คุกกี้ก็เป๋นคาร์โบไฮเดรตแม่นก่อเจ้า ช็อกโกแลตก็เป๋นคาร์โบไฮเดรตแม่นก่อเจ้า เมื่อย่อยสลายแล้วได้อะหยัง ได้น้ำต๋าลเจ้า ป้อแม่ปี้น้องค่ะ ฉะนั้นเปื้อนๆ ปี้ๆ ลองเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้นะคะ หื้อไปเป๋นหมู่อาหารตี้มีประโยชน์มากกว่านี้ได้ก่อ อย่างเช่น ท่านอาจจะซื้อจิ๊นไปลาบกิ๋นตวยกั๋น แต่ว่าบ่หื้อกิ๋นแอลกอฮอล์เน่อ เดี๋ยวน้ำต๋าลพุ่งนะเจ้า หรือว่าท่านใดนะเจ้า ตี้ว่าจะไปซื้อกุ้งมาเผาเหมือนกับเภสัชเฌอเอมก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ หากท่านไปฉลองกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เติมใยอาหารเข้าไปก่อนที่จะไปฉลองด้วยนะคะ เพื่อใยอาหารจะได้เข้าไปชะลอการดูดซึมแป้ง ไขมัน น้ำตาลค่ะ หนึ่งแคปซูลก่อนจะไปฉลองนะเจ้า ไหนเปื้อนๆ ปี้ๆ ฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยวิธีใดกั๋นนะคะ พิมพ์บอกเภสัชเฌอเอมใต้โพสต์หน่อยค่ะ